ธรรมดาเป็นได้ตื่นมากินข้าวกินน้ำหรือยังมาเนี่ยไม่มียังกินเลยมยังกินย่างหอน้วยกินกระยองกระโดดลงโอ้มันกินยากเนาะตื่นมานี่ยไปหาหลัดงัวเลยว่าตื่นมานี่ยไปหลัดงัวจ่ออุงัว มันเข่าแเรามันเข่าไลเพราะนั่นฮักชาอ้อยเข่าบวกลุ้มนี่เข่าบวจ่ายเงินบ่กุ้มนะเออแต่กุ้มยู่เนาะเราไปหาเฮ็ดพวกใครได้หลายบ่เงินแต่ละเทธอเธอละแสนช่องแสนบวะเดี๋ยวนี้เลยหมดไปอ่ามันนี่นะหมดไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมคลิปของบาวบอสขอบคุณมากๆครับพี่น้อยสบายดีเดอ้อสาบายดีเลยสวัสดีพี่นอ้อง FC ที่แฟงเบิร์ตสู่คนพี่น้อยเบิร์สุหมอกสู่บอนอีกทีนึง่งเปิดภาพขึ้นกระโยเซนบอรซิงมันี่มาพอลูกแพทย์พี่นอ้องเลยฮัาโ เพื่อสิมาพบพ่อเพื่อนพี่น้องมากับฮอนโดนเติมแล้วล่ะพี่นาอา้นาองเอาย้ยเราก็เปิดคลิปถ่ายอัปเดตใ FC เอฟซีบ้างก็คือว่าไปลกหน่าเนะมียลกได้เพิ่งให้นี่แหละพี่นาอา้องก็เลยพอแผนโทรชวนมาถ่ายคลิปก็เลยปไปไหว้ให้ลวงพิยงกับเมียเราแหละก็เมียบอกว่าลกสามคนไป หญ้าไลายผมือในนาจนสิบได้เกี่ยวเข่าก็ได้เจอปัญหานักขนาดชาวเวียงป่ะไปหาบาสิงกันเลยต้องยื่กันยาวพี่น้องเลียวไปลำเวลาเนาะโอ้หรถกระจอดอยู่นอกก็พอลุปแผดตี่น้องสมควรอยู่ไหมยังไงพี่น้องเนาะยังไงนะฮะพี่แสบพี่ชาวอยู่บอมือนี่ก็ได้ ไปเรื่อยๆว <Depois, S 1> <way. S 2> ัมาเขาข้างเดียวบ่นาะบสิา okay. so. ้มบ่ล่ะไปบอเแบ่แมนบสิมักเขาข้างเดียวั่นโดยเอาสบายดีทังบบอไปๆสบายดีคือกันดยไปๆเข้าไปหาบ่ิงนไปเด้พุ่นเรากำลัง่งเสือเนาะืคนก็บ่โหลายมือแล้ว สบ,บส,สบายดีบ่าซิงอัาทุกขอเลยบาทเลยเนาะอ,อือบทชธรรมมาเป็นได้เติอนมากินข,ข้าวกินน้ำหรือยังมาเนี่ยาม่ยังกินเลยีย,ยังกิน,นยางห่อนเลยกินกัะยองกระยองลง โอ้มันกินยากเนาะ,ะนตื่นมาเนี่ยหาหาลัดงัวเลยว่าตื่นมาเนี่ยปลัดงัวจะเอางัวมันเข่าแล้ะมันเขาะนะาา่าไรแค่น่าฮักชาอ้อยเข่าบกุ้มเนี่ยเข่าบจ่ายเงินบ่กุ้มเนาอกับกุ้มเยอเนาะ เราไปหาเฮ็ดปวกขายได้หลายวะเงินแต่ละเท่อเท่อละแสนช่องแสนวะเยวนี้เลยหมวดไปอ่ามันนี่น่ะหมไดไปมันมนี่เนาะอืมอ,อ่าอ่าอ่าถูก ธรรมดาเด้อเนาะมีคอแพ่นกำลังสิมาพี่น้องเลยมีงามออกหนักออกง่ายปืนไฟสะดวกพี่น้องเแยเนาะเอ้าไม่ได้เก็บแว่นตาบ่แน่นสบายดีโอ้ยเนี่ยหัวลุยยากชินงเลยตีนไข่บ่แน่นตีนไข่ไข่เป็มหน้งนะจับหนึองก่อนโม่เห็นโม่เห็นตัว อาจจะเป็นกีเก็บ่อไม่หมดขยียบพื้นอ่าเซนพอแผ่นสัมภาษณ์เลยโอ้ยเป็นจะได้บ่เซิงขับอยู่คนเดียวนะขับอยู่บ่อยู่ผู้เดียวครับโอ้ก็บขักนะกบขักเนาะเป็นได้จ่ะอยากให้ผู้ได้มาอยู่น้ำวางใจก็เอ๊ะ ให้หวานใจบ่จะทำผู้สาวบ่ไวจะได้เอาบ่าผู้สาวมาอยู่น้ำอลองคิดวงก้อนอ่ะนะเราคิดเบวงก่อนอยากได้อยู่อยากได้โอ้อยากได้อยู่อยากได้อยู่แต่ว่าน้องคิดเบป็งสีกุ้มเขาอยู่บนอะไรแต่เ,เขามาอยู่น้ำนี่กุ้มมาแล้วเนาะฮะกักุ้มแต่กุ้มบอก อีเอาอยัางเห็ดในไร,ไรจีกว่ากุ้มเนี้ยทื้นเนาะ <c oughs> หรื <c oughs> อว่าอะไรอ่าอยู่หาก,กินหาเงิ้น่ะข้ามสีกุ้มลูกคุณเมียอยู่บ่หนะบอกสิเอฟซี FC เพื่อนกระามหลายคนไนดะ้เป็นห่วงเจ้าคุณรักคุณหญ่เพื่อนกระไร <c oughs> เป็นจะได้เพื่อนบ่ว่าเจ้านี่สีกุ้มลูกคุณเมียอยู่บ่ถสัสเอาเมียกระไร ít ná mà gọi hàng bị thương nhụng cũng vui chào bạn nó cái hai hết là bao nhiêu này sao sao phụ mà ờ, hết bọn. ถุงหิวน <boy audio> <t colours> <wo swoją> <doors> ้อยนึงนี่ล่ะเฮ็ดพวกถุงน้อยนึงันเฮ็ดัโอ้มซะอไป้ไปน่ะในบ้านาวโอ้ยตั้งให้แต่ผู้สาวแต่ละมื้ออันนี้เนาะอ้่ไดบ่บ่เป็นให้แต่ผู้สาวเด้มื้อนี้น่ะหาให้กแต่ละมื้อนีให้ผู้สาวอ่ะสิถามตรงๆางน้นาิง มักแหงอยู่บ่ผู้สาวพคนนี้แต่ถ้า,า,าเพิน่พนออมักเจ้านี่ยหมักเพิ่นแหงอยู่บ่หมักเนาะหมักแหงอยู่เนาะเพิ่นเนี่ยคิดว่าเพิ่อนสิมาเจ้าแหงอยู่บ่หมักกันมักคือกัน,นโอ้บางเทื่อเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ก็มีได้นี่เพิ่นแอบยิ้มอยู่ก็มีได้เจ้าบอกมักเพิ่นเด้ฮักเพิ่นเด้ <c oughs> โอ้บ่นี่ได้เนาะเอ๊ะนี่ต่อ,อต อ่างคนต่างมักกันได้ว่าไงฉนได้ถามค่าค่าดองค่าสินชอ็อดแล้วบ่อ่ายังไม่ถามยังไม่ได้ถามถึงบ่ได้เลยสิถามเบิ่งอ่ามึงมีเวลาถามมึงมีเวลาถามโอ้เจ้าต้องถามเบิ่งได้ว่าสิเง่้ยบ้านเจ้าคบกันมาจาักเดือนแล้วนี่ฮะได้แบบ่3เดือน สองเดือนสามเดือนร้อนเติบบอกว่าบอกก็ได้ถือว่าร้อนเติบเนาะโอ้ร้อนเติบพี่น้องเลยแกคือต้องถามบ้างละเอียดเลยเป็นเป็นมาชิงเลยกระโงกาะชินชดิ่นบอกแพงายเท่ากับ ผมมีเงินแต่งไหนมักก็ได้แต่มักจะซื้อได้บางสิ่งเลยวัดจักรเม็นทางลำอยู่เัาได้แต่มักได้บ่งสิ่เง,งี้ยถ้าว่าเขาบูมีเงินแต่งเป็นหมอแพงเน,นี่ยกับพอสิสูุคดองไหวอยู่บ่นะแต่เงินคำนี่ตอนนี้มีอยู่บ่มีจักแสนเนี่ยมีจักล้านมีในตนัวอ่าบ่มีละ่ะ โมดีม้บอสีหางินี่มันใช้แต่งสาวยังบ่ฮู้บ่ก็ยังบ่ฮู้เด้เออยังคิดอยู่เนะาะยังบ่ฮู้ได้คนเฮาบ่โอเ้แต่ว่าถ้าเอามานี่ก็สิเลี้ยงได้อยู่เนาะดูแลได้อยู่ลูกเมียนี่ เม่นกลุมเจ้าจ่ดอกว่าจิงไงเพราะว่าการสร้างครอบสร้างครัวก็ถือว่าดีแต่ว่าเขาเอามาแล้วเขากุ้มนะคุ้มลูกคุ้มเมียนะเอาเขามาจากพ่อแม่แล้วก็ต้องคุ้มเขาต้องดูแลเบิ่งแยงนัง่นแหละโมเมนต์จิเอามาแล้วให้กันโมมีกินแลยตีกันโมเป็นได้โน,โน่ขอบวัดแม่แมมงงนแล้วแต่ว่าเขาเบิ่งแยงดูแลได้แล้วแต่ Ông. Lúc bỏ mẹ cái đồng... <laughs> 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 Ôi... <laughs> nó... ừ. này bắt tin ơi. anh chi không hiểu ra Ôi. Ừm. Mười เนาะ. Cao đây, rồi nó cướp khoai câu rồi đấy, cướp khoai khát rồi, cướp anh điều cắn, cướp cái hộp thẻ, đấy nè khát xin cày, bao đi hết nè, à, sao bao, bao xin bao, nó, sao luồn phải đấy, phải, tuần đấy sao, ตอนคืนสบายปะตอนคืนสบายคืนเป็นไงตอนเช้านี่พ่อเขาอยู่ปะไอตอนเช้านี่พ่อพ่อข้งอยู่ปะข้งอยู่นะโอ้ผู้สาวบอกบ่าจะเอาเฮ็ดไปให้หรือว่าตั้งใจเอาไปให้ซื้ออ่าเขาบอกเลยเขาบอกโอ้แล้วเขาเขาบอกแล้วเขาเงินให้บ่หรือว่าเขาเจ้าเอาให้ายหรอ่ะเอาเงินเอาเงินให้เอาเงินให้บ่ได้ซื้อครบ อ้บ oh, yeah, <st> um. ่แม่นเพิ่นซื้อเอาได้น่ะบ่ซิ่งเด้น่ะแม่นบ่ซื้อเนาะบ่ได้ซื้อเนาะบ่ได้ือเออเพิ่นให้แบบนใจเ็กๆน้อยๆแบบนี้บ่่นน่ะโอ้เพิ่นให้กูเื่อบ่เงินน่ะกางึงจังห้ึงจังห้โอ้เพิ่นก็แว่าสงสารเฮาบ่มีเงินมีเนาะอผู้สาว่นผู้สาวพี่น้อง ผู้รักผู้ใหญ่เพื่นซอยอยากแล้วเนาะยากแล้วมีแต่ว่าตั้งมกตั้งใจอย่างละอันนี้ทำกันได้สิเย็ดเน,นีายกับปลูกผักปลูกเนี่ยดูว่าปลูกนันปลูกนี่ขายหรือว่าเก็บผ,ผักทางน้อยไปขายส่งตะลุงตลาดกับว่าไปเนาะนส่งคันของกอันค่ากับว่าไปเป็นกระซื้อจิ๊ดอกเป็นอันลบหันอย่างเป็นภักเป็นหยาผักปลูกเพื่อย่าง,าางก็กได้ ผมตะคิดนี่บบได้เมียได้บ่สิ่งนี้ได้จะหมักได้ผมมีเงินแต่งใช้สิมาแต่งสมมุติมักแห้งอะไรนี่สิขายบ่สที่ดินเฮือนไปแต่งเมียนี่ก็บ่ได้ขายแล้วบ่ขายเนาะผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แล้วเนาะเก็บไว้เป็นชื่อของเจ้าเองบอสบอสิมีใบมีหยัางยูเจ้าบ่อ่าอยูน้ำบ่รแสนเลยอยู่น้ำบ่รแสน โอ้บอสเอ็จอไหวเนาะทำไหวเจ้าไปขายนี่เหันการงานใดแล้วเจ้าิมีบนอยู่บนเช้าอีกบันไ้อยู่ด้วยได้เนาะบอสมาเจ้าสิหาเงินซื้อสำนีได้เลยหลายไใช้เรื่องง่ายเนาะแมนบอสกระทำบอชินมึงดูบอส ถามเรื่องไหนถามเพิ่นเรื่องว่าผู้นี้งามบ่ผู้สาวาเลยจีไปบอกคอยได้ไหมเบ้าคอยแบบไหนถามเลยถามเลยผู้นี้นี่งามอยู่บ่บ่สิอ่างามงามเนาะเติบใจอ่าเติใจแน่วอะไรแบบนั้ยให้ก่อนถามได้ไหมถามไปถาม เอแทนตลกยิ่งเช่นแมนแค่จำตลกหยอกหยอกนะเดีว่าถือใจเป็นทีคำห้อยเนาะเม่ว่าบบมากใครอีกแล้วนอกจากผู้นี้แมนนะนะโอ้ทั้งที่เป็นแม่ห้างลูกติดกไงย่านั่นอือเือว่าหักเดียวใจเดียวเนาะตามที่เคยสืบมานีเพิ่นยังน้อยกูเจ้าแมนโบว่าสิ อนุน้อยผู้เจ้าหั่นน่ะั่นฐานะครอบครัวเพิ่นก็ดีติบไดเนาะอยู่ในบ้านนะนั่นแหละปัญหาว่าเพิ่นสิเอาเฮาอยู่บ่หั่นนะเนาะบ่วัดนั่นถูกต้องแล้วแพ่นเฮาต้องขยันพาเฮ็ดปวกไปให้ทุกเช้าเนาะบ่ว่าาไปกมาแล้วจะให้เฮาเพื่อทําคะแนนเด้ บอสิงกินข้ากับแมงฉางมันองเนี่ยแม้วันมียังกินเลยนั่นแล้วบอท่านได้มีแนวกินแล้ว,หา,ห,วหายตัวได <laughs> ้หายต่ผู้สาวเอ้ยหายให้คู่มือได้ชูม,มือจะหายต่ผู้สาวก็บปุ๊มีแนวกินละเห็นได้ไลยสมัครผู้สาวแฮงเนาะเออุ๊กผู้สาวแฮงแล้วไปหายผู้สาวโอ้เห็นใจบอสิงเด้นี่ เง็ในใจกันว่าเง็นใจแล้วมาผู้สาวเนาะเป็นเรื่องดีแล้วเงินต่อไปคืออะไรไม่อะไรก็ได้เนาะเงินเ<น>บิ่งคิดใจกันครบในฮอดแล้วว่าหาเดือนยังบูฮอดนะไปถามว่าเมื่อกี้นี่วอกผมอ่านช่องสามเดือนนี่ไหมชองสามเดือนก็นจะฮอดหรือบ่อได้ไห่องสามทิศนี่เนาะเมียนบอกว่า,าสิ ข่าเฮ็ดออกนลยพี่แจ็คบอกขอผ่้ชายนะครับกบผู้สาวข่าเฮ็ดออกเียนะแต่โุ <c oughs> ้น,นตึงแล้วโอเตึงแล้วใครอยูฉ่ <c oughs> ฉันนะเนานะนฉันนะอยู่กับกบข่าเฮ็ดออกนี่นะเป็นสมมุติว่าผู้สาวจะชวนเจ้าให้เจ้าพาไปหาเฮ็ดนี่เจ้าก็สิไป,ปบ่มับุหรี่ไปเด้่ ก็ผู้ชาวชวนเนี่ยชวนเจ้าอย่านี้ให้เจ้าพาไปทางเฮ็ดไปบ่มันบ่กล้าไปไปผู้เดียวเป็นบ่กล้าไปให้เจ้าไปผู้เดียวให้เจ้าไปผู้เดียวให้เพือนหาให้เจ้าเออให้เพื่อนดูเพื่อนหาเป็นย่านผีกองไฟเนาะยังโบนสิเป็นยานผีตาแดงเป็นย่านเจ้าปั๊มมาจังเลว ันบ่ไปล่ะเนาะมันบ่งามเนาะผู้หญิงกับผู้ชา n ท่านนี่แต่งท่านได้คอกันไปอยู่นํากันเพื่อนก็ไปหาเฮ็ดให้มันอันนั้นมันบ่นั่นเลยเนาะบ่บ่แนวเด้อนใหม่ๆก็อยากไปอยู่ดอกเจ้าก็บอดอยู่กันดนๆนี่คือว่าัดนี่แล้วเมียไปกหญ้าก็บ่ไปาบ่แม่นันเฮามาเียก ไปเรียกมันเนาะให้ลงเรียกลูกลูกมีเงี้ยไปเรียกไปงานทัวร์และปล่อยอกบ่อสิ่งเงี้ยต่างคนต่างมีเวียกมีงานของไผรว่าสีกลุ่มครอบครัวไผ่มันนั่นแหละไผ่กระสูคือการปากันเฮ็ดเากันเฮ็ดกันหาลูกเมียก็ได้เอาเป็นเสาลักก็ระต ong นนั่นแหละเนาะบ๊อบเนาะงานเก็บไี่ได้ซะ อเจะได้ก็สู้ๆด้วยประสินก็ให้เจ้าสมวังกับผู้สาวจะได้กค่อยกันชีค่อยติดตามเบิ่งว่าผู้สาวผู้นั้นนี่จิ้มมักเจ้าแท้ดื้อบ่ดื้อว่าตัวต้มชิ้นหนุ่มพี่น้องพอ่น้อก็สิได้ขอโตโจคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ยเนาะติปแท้ ลอง่าไหลคนดี่อจะควรแล้วพี่น้องเลยเนาะสู้ๆได้ไ่มสิ่งเนาะอาสบายดีด้วยสบายดีเออสบายดีสบายดีพี is ่น okay ้องเลยใส่กระเป๋ากกดิ่งกดไลค์กดแสบเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดได้ด้วยพี่น้องเลยเนาะจใไดหมีอย่างกี้คอมเมนต์กันวันนี้บอสแสนมาหาเนาะโอเคพี่น้องบอสแสนนกเเ่าซาลีเลยวันนี้เนาะมาหนี้ได้ไพ่มาหาเนี่ย โจกเพิ่นบ่โอ้่จำเนาะโจักเนาะโจ้กเขาอันนี้นะเขาเอ้นว่าพอลูกแพทยัมรีนะชือบ่อันนี้เด้อนี้เด้อาก็ืลยอก็ชืืเลอันนี้คือบมาวบอสซาแนลซาแนล นี่บ่าสิงบ่าวสิงใจก็เนาะก็ถือว่าคุยกับบ่าสิงกันยื่เห็น n h a พอสมควรแล้วเนาะมีนทางเฮากับสีโบได้ยื็นยาว u เลยจีได้จบคลิปมนโบแมนโอ้บอ่าสิงวันหนึ่งตั้งกลางเดินมาในบุรุษหนึ่งเข่าท่านเนาะกินข้าวนอนออาออเหนียวโบได้ Ừ. Uh Biết -huh. <laughs> <laughs> ta nhụ này gặp hăng nhiều bọn uh, Tên mà này Tên ma đấy Để cái nhụ lý này Một nó à. ດຊັ້ນຂ້ອຍຊິໄດ້ຈົບຄລິບລະໃດເພິ່ນລູກແຮ່ໃດໂດຍສະບາຍດີເນາະໂດຍເຍດຍາວລະໃດນີ້ຂ້ອຍວ່າແມ່ນເອສທີຄືຊິເບິ່ງມາບໍ່ຮອດແລ້ວເນາະຍາວເກີນຫຼາຍແມ່ນແມ່ນແມ່ນິົວງດດຍວາຍດສາລນອ